สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะ วันนี้คุณยายปลูกต้นเงินไหลมานะ ปลูกต้นเงินไหลมา วันนี้ฝนตกเข้าสวนไม่ได้นะคะ มาปลูกในร่มวันนี้นะคะ คุณยายได้มานะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นเงินไหลมานะ เงินไหลมานะคะ คุณยายเพิ่งได้มานะคะ เพิ่งได้มา อันนี้ลูกเอามาให้จากสุโขทัยนะคะ มาไกลมันเลยเหี่ยวไปหน่อยนะ เหี่ยวไปหน่อยนะคะ อันนี้คุณยายเพิ่งปลูกเมื่อกี้นะ เพิ่งปลูกนะคะ ก็ดินที่ใช้นี่ก็จะเป็นดินอยู่ได้ดินก็ได้น้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณยายใส่ดินลงไปกับน้ำเลยนะคะ อันนี้ ปฐมพยาบาลเขาก่อนนะคะ ให้เขาฟื้นตัวก่อนนะ ให้เขาฟื้นตัวก่อน ตระกูลเงินไหลมานี่มันก็มีหลายแบบนะคะ มีหลายแบบ มีทั้งด่างและไม่ด่างนะ มีทั้งด่างและไม่ด่างนะคะ โอเค อันนี้นะคะ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อกี้เลยนะคะ เพิ่งปลูกเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่คุณยายปลูกไว้แล้วนะ อันนี้เป็นเงินไหลมาธรรมดานะ เป็นสีเขียวธรรมดานะคะ อันนี้เป็นสีเขียวธรรมดา คุณยายปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกไว้ได้ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ2 เดือนแล้ว นะคะ คุณยายเอาเด็ดมาเด็ดก้านมันมาเด็ด ยอดมันมานะคะ จากต้นใหญ่นะเพราะคุณยายมีต้นใหญ่อยู่นะคะ ก็เอามาปลูกแบบนี้เขาจะขึ้นอยู่กับต้นไม้ใหญ่นะต้นไม้ใหญ่จะเลื้อยขึ้นสูงเลยนะคะ ตามต้นไม้เลยนะคะ ถ้ามีดินก็อยู่ในให้เอาลงดินได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะเลื้อยแล้วก็ เจริญพันธุ์ได้เร็วมากนะคะ ก็ต้องคอยตัดแต่งเขานะคะ เพื่อความสวยงามนะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่ขึ้นง่ายปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่าย นะคะ แล้วก็โตเร็วนะคะ โตเร็วต้องคอยแต่งเขานะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ โอเคค่ะ คุณยายก็พามาชมวิธีการปลูกนะคะ ต้นเงินไหลมานะคะ เงินไหลมา ว่ามันสามารถอยู่กับดินก็ได้กับน้ำก็ได้นะคะ เอามาตกแต่งเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ